คนไทยเนี่ยกินน้ำมันหลากหลายนะตั้งแต่สมัยโบราณมาเนี่ยเรากินไขมันซึ่งเรามองว่าอิ่มตัวเนี่ยเยอะมากเช่นน้ำมันหมูเนี่ยจะใช้มาทอดอาหารเป็นประจำอยู่แล้วนะสัดส่วนของน้ำมันหมูเองเนี่ย ถ้าเทียบกับน้ำมันพืชหลายชนิดดีกว่าก็จะมีสัดส่วนของกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยค่อนข้างจะมากนิดนึงแต่เทียบกับน้ำมันปาล์มเองมันก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เนี่ยสัดส่วนที่อยู่ในน้ำมันหมูเองเนี่ยจะมีสัดส่วนที่เป็นน้ำมันไขมันอิ่มตัวมากหน่อย เวลาไปทอด มันก็จะมีประโยชน์ก็คือว่ามันจะถ้าทอดกรอบมันก็จะกรอบมันก็จะหอมนะ บางคนบอกว่าน้ำมันหมูมีคอเลสเตอรอลมีระดับหนึ่ง ไม่ได้เยอะมากแต่ก็มีนะเพราะฉะนั้นเราจะได้คอเลสเตอรอลเพิ่มมานิดนึงนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าถ้าเกิดใช้น้ำมันหมูแล้วมีประโยชน์ กับร่างกายเทียบกับน้ำมันพืชไหมคงไม่ใช่แต่ถามว่ามีโทษขนาดนั้นหรือเปล่าก็คงไม่ใช่สมัยโบราณเรากินน้ำมันหมูมานานคนไทยไม่มีปัญหาเรื่อง NCD นะเพราะฉะนั้นเรากินแล้วเราประมาณการทอดเราไม่ได้ทอดเยอะแยะอะไรนะฮะแล้วเราก็ใช้พลังงานเพราะฉะนั้นการกินให้ balance สำคัญที่สุดนะให้มันสมดุลนะฮะนะแต่ขณะเดียวกันขณะนี้ชีวิตคนเราเปลี่ยนเรากินของผัดทอดมากขึ้นอีก แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะกินชนิดของน้ำมันต่างๆที่ใช้เนี่ยเราก็มั่วใช้มั่วไปเรื่อยนะฮะเราไม่ค่อยได้ดูแลว่าอะไรที่เหมาะกับอะไรแต่จริงๆแล้วเวลาเรากินอาหารพวกนี้เราต้องเลือกชนิดของไขมันหรือน้ำมันเนี่ยที่เหมาะกับการทำอาหาร เวลาเราเลือกใช้น้ำมันเราเห็นภาพว่าถ้าเกิดเรามาใช้ทอดกรอบนะต้องการอะไรที่มันทอดนานๆทอดกรอบต้องการความกรอบความหอมแบบกลิ่นไหม้หน่อยๆอะไรพวกนี้นะก็ต้องใช้น้ำมันที่อิ่มตัวแหละน้ำมันปาล์มก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการผัด stir fry ผักนิดๆหน่อยๆน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้น้ำมันรำข้าวอยู่กลางๆน้ำมันรำข้าวก็จะมีความหลากหลายในการใช้งานมีส่วนที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเนี่ยอยู่ตรงกลางเยอะนิดนึงใช่ไหมซึ่งเชิงเดี่ยวเนี่ยมันเป็นตัวที่ ร้อนเกินไปหน่อยก็ไม่ค่อยเป็นไรเพราะน้ำมันรำข้าวก็เป็นน้ำมันที่ใช้ได้หลากหลายนิดนึงแต่ถ้าเกิดอาหารแบบที่สมมติว่าเรามาทำน้ำสลัด น้ำมันที่ไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเนี่ยน่าเป็นประโยชน์เพราะเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยไม่ถูกเปลี่ยนสภาพไม่มีโอกาสที่จะหืนใช้น้ำมันถั่วเหลืองสบายนะครับน้ำมันรำข้าวก็ยังพอไหว คือน้ำมันและไขมันในธรรมชาติ มีรวมกันเนี่ยจะมีสูตร3ประเภทอยู่นั้นนะรวมกันอยู่นะในสัดส่วนที่แตกต่างกันชนิดที่1เรียกไขมันอิ่มตัว ไขมันอิ่มตัวเนี่ยผลต่อร่างกายคือว่าถ้าทานมากเกินไปเนี่ยก็จะมีผลทำให้ LDL มันเพิ่มขึ้น LDL ก็คือคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดี ซึ่งก็จะมีผลในการเพิ่มคอเลสเตอรอลด้วย ข้อดีของไขมันอิ่มตัวก็มี คือว่ามันมีความคงตัวสูง มันเวลาเราไปทอดที่อุณหภูมิสูงๆเนี่ยโอกาสที่เกิดควันก็จะไม่มี มันอาหารที่ทอดกรอบ เราต้องการน้ำมันที่มีสัดส่วนของไขมันอิ่มตัวสูง เพราะเนื่องจากว่าทำให้อาหารนั้นกรอบโดยที่ไม่เสียคุณภาพ ประเภทที่ 2 คือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว อันนี้ก็คือมีจุดที่ไม่อิ่มตัวอยู่1ตำแหน่ง อันนี้ก็จะเป็นกรดไขมันที่ให้พลังงาน แล้วก็มีความคงทนต่อการทอด หรือการให้ความร้อนสูงในระดับหนึ่ง แต่ไม่มากเท่ากับชนิดแรก ตัวนี้ให้พลังงานแต่ไม่ค่อยมีผลในการเพิ่มหรือลดคอเลสเตอรอลหรอกนะมันก็เป็นกลางๆ เป็นตัวนำสารอาหารต่างๆได้ดี ชนิดที่ 3 ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ก็คือมีความไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่ง พวกนี้ข้อดีของเขาก็คือทำให้ LDL ลดลงนะ LDL ก็คือคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีที่บอกไปแล้ว ก็มีผลทำให้คอเลสเตอรอลลดลง แต่ข้อเสียของเขาคือว่าเขาจะไม่ทนต่อความร้อนสูง พอเราไปทอดไปผัดเนี่ยตัวเขาจะหืนง่ายว่างั้นเถอะ เวลาหืนง่าย เวลาอาหารหืนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราไม่ต้องการคืออะไร คืออนุมูลอิสระ ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้ก่อมะเร็งได้ เพราะตรงนี้จะเห็นภาพว่าถ้าเราใช้น้ำมันเหล่านี้เนี่ยไปทอดที่อุณหภูมิสูง หรือเปิดทิ้งไว้นานๆที่โอกาสที่เกิดการหืนได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง ไขมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากต่อร่างกาย การเลือกรับประทานเนี่ย สัดส่วนที่เหมาะสมจริงๆแล้วที่องค์การอนามัยโลกแนะนำนี่นะคือ1ต่อ1ต่อ1 1ต่อ1ต่อ1ก็คือไขมันอิ่มตัว1ส่วน ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว1ส่วน ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน1ส่วน จะเห็นว่าทุกตัวมีความสัมพันธ์ใกล้เคียงกันหมดนะฮะเพราะจริงๆเวลาเราเลือกรับประทานเนี่ยเราจะเลือกให้หลากหลาย การกินอาหารที่หลากหลายดีที่สุด การที่กินน้ำมันหรือไขมันเข้าไปต้องมีการใช้ออก ต้องมีการใช้พลังงาน เพื่อจะให้ไขมันที่กินเข้าไปเนี่ยมันมีการเผาผลาญแล้วเป็นพลังงานแล้วไม่เหลือสะสมมาก แล้วก็ในการทำอาหารในบ้านเราเนี่ย อาจจะมีน้ำมันมากกว่า1ชนิดในบ้าน ไม่ใช่ว่ามีชนิดเดียวเราใช้ทุกอย่างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกไว้ครับ